คืนหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงตัวน้อยที่ดังก้องขึ้นจากใต้พื้นดิน แต่ก็ไม่มีใครรู้ครับว่าเธอนั้นอยู่ที่ไหน เด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับ ท่ามกลางความพยายามของเจ้าหน้าที่รวมไปถึงชาวบ้านที่พากันระดมกันค้นหา ครอบครัวและชาวบ้านออกตามหาอย่างเร่งรีบ ความหวังและความหวาดกลัวค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อทุกนาทีนั้นผ่านไปอย่างรวดเร็ว เบาะแสที่พบครับทำให้ทุกคนต้องสะเทือนใจ และเมื่อเจ้าหน้าที่ระดมกำลังช่วยเหลือ ความจริงอันโหดร้ายก็ค่อยๆเผยออกมา และนี่คือโศกนาฏกรรมครับที่ยังคงถูกพูดถึง แม้ว่าเวลาจะผ่านไปกว่า สี่สิบ ปี กับตอนที่มีชื่อว่าย้อนรอยคดีดัง อาถรรพ์เสาเข็ม สี่สิบ ปี เด็กหญิงสร้อยเพชร สำหรับเรื่องของพยานในที่เกิดเหตุครับนั่นคือพลตำรวจตรีทศธรรมกุล ซึ่งท่านเป็นอดีตผู้บังคับการดับเพลิงนะครับ ซึ่งทางรายการไขปมผ่านเลนครับ ขออนุญาตยกเอาบทสัมภาษณ์ที่ทางทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐออนไลน์ครับได้มีการโทรติดต่อไปยังพลตำรวจตรีทศธรรมกุล ซึ่งเป็นอดีตผู้บังคับการดับเพลิงนะฮะในฐานะที่ตอนนั้นเองเนี่ยท่านเป็นผู้หาวิธีในการช่วยเหลือเด็กหญิงสร้อยเพชร ตั้งแต่ได้รับการแจ้งเหตุแล้วก็เป็นทีมที่นำร่างของเด็กหญิงสร้อยเพชรขึ้นมา ซึ่งแน่นอนครับณปัจจุบันพลตำรวจตรีทศธรรมกุลได้เสียชีวิตลงไปแล้วทางทีมข่าวเองก็ได้มีการสัมภาษณ์ภรรยาของพลตำรวจตรีทศแทนนะครับซึ่งผู้ที่มาให้การสัมภาษณ์นะครับนั่นคือคุณอรวรรณธรรมกุลซึ่งเป็นคู่ชีวิตของผู้บังคับการดับเพลิงในณขณะหนึ่งท่านได้มีการเล่าถึงเรื่องราวในการช่วยเด็กหญิงสร้อยเพชรขึ้นมาโดยเล่าให้ทีมข่าวฟังนะครับว่าเมื่อพูดถึงเหตุการณ์ของเด็กหญิงสร้อยเพชรก็จะทำให้นึกถึงช่วงเวลาที่พลตำรวจตรีทศยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้มีโอกาสฟังประสบการณ์การทำงานของสามีอยู่บ้าง และหนึ่งในนั้นครับคือเรื่องราวของเด็กหญิงสร้อยเพชร เด็กน้อยอายุอานามเพียงแค่ขวบเดียวเท่านั้นแต่ตกลงไปถึงก้นหลุมของเสาที่มืดมิดและมีอากาศอันน้อยนิดมีหนำซ้ำก็ยังมีเศษดินเศษทรายรวมไปถึงเศษน้ำครับไหลลงไปอีกเรื่อยๆซึ่งภรรยานะครับหรือว่าคุณอรรวรรณธรรมกุลเธอเล่าว่าหากคุณทศยังอยู่ตอนนี้ก็คงจะมีอายุย่างเข้าถึงเก้าสิบปีแล้วแต่ดิฉันเชื่อว่าคุณทศคงต้องจำเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ดีดิฉันพอจำได้ว่าคุณทศไปช่วยเด็กหญิงคนหนึ่งที่ตกลงไปในเสาเข็มเขาพยายามทำทุกวิถีทางที่จะช่วยให้เด็กรอดชีวิต สุดท้ายเด็กเสียชีวิตไปเสียก่อนเขานอนคิดอยู่หลายคืนเลยว่าจะนำร่างเด็กนั้นขึ้นมาได้อย่างไร และเขาก็ทำได้แต่ทำได้เพียงเอาศพขึ้นมาให้พ่อแม่ได้เท่านั้นเขาหดหู่อยู่หลายวันเลยค่ะ ตอนเขาอยู่เขาก็ยังทำบุญให้ตลอดซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เขาจำไม่มีวันลืมและหยิบมาถ่ายทอดเป็นบทเรียนให้แก่ลูกหลานเสมอมา ย้อนกลับไปครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นหลังจากสิบชั่วโมงผ่านไป เสาเข็มท่อนแรกที่หักกลางถูกถอนขึ้นจากดินจากการตรวจดูก็ไม่พบร่างของเด็กน้อยสร้อยเพชร และขณะเดียวกันครับตอนนั้นเองนายแพทย์วงเมืองหงสกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึกก็ได้มีการหารือกับทีมเจ้าหน้าที่พร้อมกับสั่งเดินหน้าขุดต่อแม้ว่าเด็กจะเสียชีวิตแล้วก็ต้องนำศพขึ้นมาให้ได้ ขณะที่นายบุญและนางสมภารบุญน้อยซึ่งเป็นพ่อและแม่ของเด็กหญิงสร้อยเพชรบุญน้อยก็นั่งละห้อยละเหี่ยอยู่หน้าบ้านพักไม่มีคราบน้ำตาบนร่องแก้มอีกต่อไป ในอกตอนนั้นเองเขาได้มีการกอดลูกชายวัยสามขวบเอาไว้ซึ่งก็เป็นพี่ชายของน้องสร้อยเพชร ทั้งสองบอกกับผู้สื่อข่าวว่าไม่มีอะไรแทนค่าชีวิตลูกได้ เมื่อเขาจากไปแบบไม่มีวันกลับ ก็จะไม่ขอเรียกร้องอะไรจากใคร ด้านทางตำรวจตอนนั้นเองครับสรุปหาสาเหตุฉับพลันทันทีว่าเป็นอุบัติเหตุ ซึ่งตอนนั้นเองพันตำรวจเอกอเนกว่องวานิชซึ่งท่านเป็นผู้กำกับการห้าตำรวจดับเพลิงได้มีการแถลงว่าจะหยุดการขุดเอาไว้ก่อนเพื่อจะต้องหาแผ่นเหล็กมาป้องกันการเกิดดินถล่มซ้ำเพราะไม่อย่างนั้นอาจจะส่งผลให้ทีมงานไม่สามารถนำร่างของเด็กหญิงสร้อยเพชรขึ้นมาได้นั่นเอง